การที่จะออกมาปกป้องใครก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้พึงระวังไว้ว่าการใช้ภาษาที่หยาบคายภาษาที่ไม่สุภาพเนี่ยนะครับมันเหมาะสมหรือไม่ ผมก็อยากจะบอก คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่า ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าพรรคก้าวไกล การที่จะออกมาปกป้องใครก็แล้วแต่นะครับ ก็ให้พึงระวังไว้ว่าการใช้ภาษาที่หยาบคายภาษาที่ไม่สุภาพเนี่ย นะครับมันเหมาะสมหรือไม่ ถ้าเกิดมีใครมาใช้ภาษานี้ กับคุณพิธาบ้าง คุณพิธาจะยอมรับได้ไหมว่า ถ้าเขามาใช้ภาษาที่หยาบคายไม่สุภาพ ด่าทอคุณพิธาคุณพิธา ก็รับได้ใช่ไหม ที่จริงเป็นถึงหัวหน้าพรรคการเมืองซึ่งมองว่าอาจจะเป็นคนรุ่นใหม่ แทนที่จะแนะนำ การโพสต์หรือการพูดจากับน้องๆศิลปินเนี่ย ให้โพสต์ใช้ภาษา ในทางที่สุภาพไม่หยาบคายเลย คุณพิธาทำไมไม่รู้จักคิดตรงนี้รู้จักแนะนำตรงนี้ นะครับสังคมไทยวัฒนธรรมไทย บรรพบุรุษปู่ย่าตายาย พ่อแม่ผู้ปกครอง สอนเรามาเสมอว่า นะครับอย่าไปใช้คำหยาบคายกับบุคคลอื่นกับผู้หลักผู้ใหญ่ ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนเรามาเสมอว่าคำไม่สุภาพคำหยาบคายทั้งหลายนั้นไม่ควรจะใช้ การแนะนำให้น้องๆศิลปินหรือดาราบางคนเนี่ยออกมาพูดจาในทางสร้างสรรค์หรือแนะนำในสิ่งที่เป็นประโยชน์ โดยใช้ภาษาที่สุภาพเนี่ย คุณพิธาคิดไม่ได้หรืออย่างไร หรือคุณพิธาต้องการเช่นนั้นว่า คำนี้เป็นคำที่ถูกใจถูกอกถูกใจเป็นคำหยาบที่ถูกอกถูกใจคุณพิธาหรือว่าบรรดาสสพรรคก้าวไกล ก็ได้ครับ ถ้ามีการเลือกตั้ง ในสมัยหน้าจะมีพรรคก้าวไกลหรือคุณพิธาจะลงหาเสียงในพื้นที่ไหนก็ตาม ผมจะได้ไปเป่าประกาศบอกพี่น้องประชาชน ในพื้นที่ทั่วประเทศไทยว่าถ้าคุณพิธามา หรือผู้สมัครสสพรรคก้าวไกลมา ก็จะได้ใช้คำนี้ เรียกแทนชื่อ คุณพิธาและผู้สมัครสส ชอบชื่อนี้ใช่ไหมครับชอบคำหยาบคายอย่างนี้ใช่ไหมครับ ถ้าชอบ ในการเลือกตั้ง สมัยหน้าที่จะถึง ก็จะได้ให้พี่น้องประชาชน เรียกชื่อคุณพิธาและเรียกผู้สมัครสส พรรคก้าวไกลโดยเอาคำนี้คำหยาบคายคำนี้ ที่สังคมไทยปู่ย่าตายายไม่ยอมรับครูบาอาจารย์สั่งสอนมาว่าเป็นคำที่ไม่สุภาพเนี่ย มาใช้แทนชื่อ พิธาจะได้ไหมครับ